ทุกวันพฤหัสหน้าวัดกลางฮะ วันนี้มาชมครับพ่อค้าไก่ทอดเนาะ ไม้ละจักบาทก็
ไม้ละสิบห้าครับ
ไม้ละสิบห้าบาทเนาะ
ครับผม
อู้มันยังไงเนาะสิบห้าบาทเนาะ
แอน
สิบห้าสิบบาทก็มีมา
สิบบาทเป็นน้อยๆอยู่พุ่นครับ
ตัวนี้สิบห้าบ่นี่
แมนครับ
แพง
รู้ว่าครับนี่
เออ เอาจังไม้หนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุดหนุนก่อนไหม ครับ คุณลุงคุณป้าทั้งสอง สามีภรรยาจะมาขายทุกวันพฤหัสครับนะฮะ แม่นบ่ขายรัตนาเขาทุกวันพฤหัสนี่เนาะ
แมนครับ แมนครับผม ทุกวันพฤหัส ที่รัตนบุรีบนนาวัดกลาง
บ่มีตลาดอื่นเลยแม่นบ่ มีแต่ตลาดตลาดวันพฤหัสอย่างเดียว
วันพฤหัสกับวันอาทิตย์ครับ
อ๋อวันอาทิตย์เนาะ ถ้าวันอาทิตย์ก็พบกันได้ที่หน้าสำนักงานเทศบาลเนาะ หน้าสวนสี ครับมะมึงครับมะมึงกำลังทอดครับ กะละมังครับกระทะทองแดงครับ แต่ตัวนี้โมเมนทองแดงครับ นะฮะ มันสเตนเลสแท้ๆเลยครับ โอ้ยสิบบาทครับพ่อแม่พี่น้องครับมัน นะฮะแต่แต่กำไรอยู่ที่ นะฮะไปสิบบาทสิบห้าบาทนะวะ
หน่อยจ้า ให้พี่น้อง่กิน
เอ อเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนสายันว่ารักน้อยๆแต่ขอนานๆเท่านี้สายันก็พอใจแล้วเนาะ
ครับแมน แมนแล้วมีแพ็คไว้ครับ
มือหนึ่งมือหนึ่งเขาใส่จักกิโล มาขายนี่
ก็ วันพฤหัสแปดสิบ
แปดสิบกิโล
ครับ
ไก่นี่เขาใส่ไก่แบบไหนไก่
โค้งท้ายครับ
คงไข่เนาะ คงไข่
โค้งท้ายโค้งครึ่งตัวนะครับ
อืม อืม สูตรหมักเราเอง
เอาไปเองครับ
หมักในจักชั่วโมง
มักไว้เวลาเลยก็ไม่ต่ำกว่า สี่ชั่วโมง
ถ้าใส่เย็นบ่คือจะไง
ตัดเย็นครับ
ผัดเย็นเนาะในถังเย็นเนาะ
ครับ
มันมันเน่าบูดเนาะ
แอน
มันเดี๋ยวเหม็นอับเนาะ
ครับ ตัดถังเย็น
อืม ครับนี่ครับ หน้าตาครับไก่ที่มักไว้ฮะมักถังเย็นครับประมาณสองถึงสามชั่วโมงครับ ต้องเย็นนะครับ ถ้าไม่เย็นมันจะเหม็นอับนะฮะโอ้ยสิบห้าบาทอีพออีแม่เลยเครื่องโลกมันด้วยนะ น้ำหนักนะฮะ ครับครับครับ มือหนึ่งนี่คนใส่ มือละแปดสิบกิโลครับ แค่ตลาดนัดนี่ได้กับตลาดนัดหน้าวัดกลางเขาเนี่ยแหละทุกวันพฤหัสนะฮะ แกจะขายทุกวันสองครั้งนะฮะมารัตนบุรีสองครั้งฮะวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ ถ้าวันอาทิตย์ก็ต้องนู่นแหละนะฮะหน้าสวนสีนะครับ หน้าสำนักงาน เทศบาล น้ำมันเขาใส่น้ำมันอย่างที่มันจะบดกระเดียดตรงไหนตรงไหน
เป็นน้ำมันพืชครับ
น้ำมันพืชเขาเนาะ
ตามมาได้เลยนะ
น้ำมันเนี่ยเขาใส่จักกิโลนี่ทั้งหมดนี่
ฮะ
สักกิโล
กะละมังละแปดลิตร
แปดลิตรโอ้ อ๋อแปดลิตรก็ประมาณสามสิบบาทคูณของเนาะ
สามสิบบ่ได้ครับ
บ่ได้เนาะสี่สิบสี่สิบกว่าเลยเนาะ
สี่สิบ ครับ สี่สิบสาม
สี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบยี่สิบหกสิบสองสามสอง แสดงว่าสามร้อยกว่าบาทตัวนี้ไหม
ครับ
โอเล่โอเล่เลย หอมกลุ่มครับหอมกลุ่มครับ มาได้ครับท่านใดที่จะเดินทางมาสนับสนุนมาซื้อนะฮะ ประมาณในช่วงท้ายของตลาดนัด นะฮะ ของผมหน้าวัดกลางเนี่ยนะฮะตรง เดินมาสุดนะฮะสุดซอยนะฮะสุดซอยฮะ นะฮะสระบุรีเลี้ยวขวาตรงนี้ไม่ใช่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายครับ นะฮะ มาเลยครับ ก็จะพบร้านเนี่ยนะฮะ ตรงหัวโค้งพอดีหัวมุมพอดีนะฮะ แกจะอยู่ตรงนี้ประจำครับ ลูกค้านี่สนับสนุนหนาแน่นครับ ครับคนหลายครับคนหลายฮะตลาดนัดหน้าวัดกลางของเราครับ ตลาดนัดหน้าวัดกลางตลาดนัดหน้าวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะแล้วก็หน้า สำนักงานเทศบาลนะฮะตรงนี้ก็คนเยอะเหมือนกันนะฮะ อืม ก็ต้องใช้ไฟแรงครับแบบอัดเต็มที่นะฮะ เพื่อให้มันสนุกเพื่อให้มันกรอบ โอ้สุดยอดครับสุดยอด ปากหน้าและตาครับทั้งเด็กหน่อยทั้งคนเฒ่าคนผู้ใหญ่ไม่หมดเลยครับครบเสร็จเลยครับ เพราะมันถือครับ มันถืออีหลีครับ ราคา อันใหญ่นี่สิบห้าบาท อันน้อยสิบบาทครับ
ข้าวเหนียวเบิดเด้อ
อืม ครับเกียงตับครับเกียงตับครับ โอ้แต่ผมจองเอาไว้ผมจะเอาไปนี่จากเลยเกียงตับครับ
ฮะ จองไว้นี่เด้ใส่ถุงไว้ให้แล้ว
บ่ โอ้แม่นตีโอ้เวรกรรมเลยนะ เอาเร็วปิ้งไก่ครับปิ้งไก่พ่อแม่พี่น้อง ไม้สิบห้าบาทไม้ละสิบบาทครับ สองไม้นี่อิ่มเพื่อนครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาไป ลาบใส่ไอ้ก็ไอ้บกม่วงก็ได้แห้งดีครับนะซับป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 ับเลยครับ
โอ้แซ่บคักแล้ว ยังแซ่บเลยแล้วใส่มะม่วง
อ่า
อันนี้ตำตำใส่มะม่วงเลยแล้วแซ่บ
อืม อ่ะถามมานี่ พักอยู่บ้านไหน
อยู่โพธิ์ศรีสุวรรณครับ
พวกศรีสุวรรณส่วนมากมีแต่คนรัตนาบ่ค่อยค้ามาค้าขายดอกมีแต่คนทางอื่นมาหากิน <laughs> เออแม่นอีหลีเด้
ครับแม่น แล้วมาหากินแถวนี้ล่ะ
แม่น มาลำมามีมามังไม่มีมีแต่คนทางอื่นเลยมีแต่คนทางฝั่งร้อยเอ็ดเฮาเด้
ครับผม ครับ บ่ไกลบ่ไกลรัตนบุรีกับโพธิ์ศรีสุวรรณพี่น้องกันใกล้ๆนี่ละเออใกล้ๆนี่ละ
อืม มันบ่ไกลกับเขาบ่นี่เนี่ยวังสองสามมื้อผมก็ไปเฮ็ดข่าวเขาแข่งเฮียอยู่ห้วยตาดพันเฮานี่
โอ้สะพานหนองฮูนั่นน่ะ
เออนั่นน้องฮู้
ครับครับ
สองคืน
อืม ขนมนิ้วบ่ฮู้หยัง
เออสนมนิ้วนั่นน่ะมันนี่ไอ้
อ๋อผมเบิ่งอยู่
บ้านไหนก็ เจ้าอยู่บ้านไหนก็
เอ่ออีเซ่ครับผม
อีเซ่
ครับ
ซื้อจังได๋สองผัวเมียซื้อเล่นนะซื้อเล่น
เอาเอาชื่อร้านเลยครับ
เอาซื้อร้าน
หนิงหมูทอด
ฮะ
หนิง
เบอร์โทรเด้
เบอร์โทรศูนย์แปดศู นย์ เก้าหกศูนย์ หนึ่งห้าหกเก้า
อืมท่านใดอยากอยากจะทานอยากจะกินอยากจะชิมอยากจะลองเนาะ
ครับผม
เบอร์นี้ครับติดต่อได้ว่ามื้อนี้อยู่ตลาดนัดตรงไหน
ครับผม
โทรสอบถามได้เนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้นิดนึง
ครับขอบคุณหลายๆครับ
อืม ครับครับนี่ก็คือพ่อค้าครับ คนเฮาครับ ส่วนมากไม่อยู่ทั้งมาอยู่ทั้งร้อยเอ็ดทั้งศรีสะเกษครับคนมาทำมาค้าขายครับ
ครับผมมาจากศรีสะเกษนั่น
อืมครับครับ
ผู้นี้กับพ่อสีคือกันเด้อ
เห็นบ่ทั้งคนกับพ่อสีครับ
บ้านใกล้กัน
เออได้ไปแข่งเฮือบ่มื้อนั้นน่ะ
ไปหอดไปรับเพิ่น
อืมฮะ ครับก็คือเป็นมาจากโพธิ์ศรีสุวรรณครับ ฝั่งศรีสะเกษเท่านี้แหละข้ามห้วยทับทันไปนี่แหละครับ
คนแห่งน้อยคนแห่งน้อย อยู่ติดหวยเลย
อืมบ้านหนองฮู้ บ้านหนองฮู้เฮา ประมาณสิบห้า สิบหกหลังคาเรือนเฮาเนี่ยเนาะ อืม เพราะว่าตรงนี้ถนนหนทางมันก็จะดีล่ะ เดี๋ยวผมก็จะไปผมจะไป